สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ คุณปุ้ยศรี
สวัสดี
กำลัง จัดการต้นไม้ที่ลูกชายคนไหนไม่รู้ทำ โทน มานี่ นั่นแหละกระดิกหางมีความผิดแล้วมีความผิดแล้วไม่มาแล้วมานี่เร็ว โทน มามามา ขอดูหน่อย ขอดูมือหน่อย ดูมือหน่อยดำไหม อาจจะไม่ใช่โทนนะเธอ
ไอ้โทน
โทนเหรอ โอ้มาแล้วนี่
ไอ้ถัง
มูตุ ไหนดูมือนี่ขอดูมือสีดาขอดูมือหน่อย ไอ้ถังไอ้ถังดำกว่าเพื่อนนี่นี่ <laughs> เฮ้ยโอ้โหดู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 ใช่ไหมเธอ
ไอ้สองตัวนี่มันร่วมกัน
เฮ้ยไอ้ถังนั่นไอ้ถังนั่นน่ะ
ไอ้สอง
เมื่อวานไอ้ถังยังตอนเราปลูกยัง ไปควัดอยู่เลย
เมื่อวานใช่ วันนี้ก็ไอ้สองตัว
นู่น
เห็นมันอยู่เมื่อเช้านี่
สีดาคุณยายสีดานั่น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 โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรักกันจังเลยอ่ะรัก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  อ่ะรัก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  ไอ้โทนไอ้โทนไม่น่าใช่เรื่องนี้โทนอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ เราอย่าเพิ่งใส่ร้ายเพราะว่าเรายังไม่เห็นเราแค่คิดเนี่ยเราอย่าไปพูดนะเสียหายนะโทนเสียหายนะ
มันไม่เสียหายเขาเห็นตามตาอยู่
ฮะ เอาเจ้าเห็นเหรอ
<laughs>
เจ้าเห็นหลักฐานมีหลักฐานใช่ไหม
ไม่ได้มีหลักฐานถ่ายมันไม่ทัน เห็นมันวิ่งหนีเลย
เหรอตอนเดินมาเหรออ๋อ
<laughs>
<laughs> แต่แล้วโทน
มันสองตัวหั่นล่ะ
พ่อสาวว่าจะช่วย <laughs> ไม่แต่ไอ้ถังนี่หลักฐานยังเต็มเต็มเลยน่าจะหนักกว่าเพื่อนนี่
<laughs>
นี่ดูขา ดูขาทุกท่านเห็นไหมขาดำเมียบเลยนี่ขามีแต่รอยดำเลยนี่
ไอ้นี่
โอ
รีบไปทำลายหลักฐานนี่ไอ้นี่
้ เอานี่ไปเก็บไปทำความสะอาดด้วยเหรอ
ทั้ งปากทั้งขาโดนหมดเมื่อเช้านี่
โอ้โทนนี่สุดยอดเลยนะลูกทำไมอุ้ยมีรอยดำเฮ้ย เฮ้ยจริงว่ะ พวกเธอนี่อย่ามาทำต้นไม้อีกนะ ต้องเก็บไว้ที่สูงแล้วแหละเธอ
ทำ
ต้องทำไว้ที่สูงแล้วแหละเก็บไว้ที่สูงเพราะว่า
ไม่ได้เพราะมันเคยควัดแล้ว
มันนี่แหละ เดี๋ยวหาหมองตั้งไว้ก่อน บ่ได้เด้บ่ได้เด้ต้น ว่านดีนั่นน่ะของดีนั่นน่ะ นะพี่น้องเนาะ โอ้ สีดาคุณยายสีดานี่แก่มากเลยคุณยายเรานี่ สีดา สีดา
สีดาเล็กมาก
สีดา เนาะตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
ไปเห็นแม่เขาแล้วแม่เขายังตัวใหญ่กว่าอีก
ปลาเล็กเลย อันนั้นนั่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 น ผมงอกหมดแล้วคุณยาย
โอ้มาสีขาวเหรอ
ฮะสีขาวอ่ะ
อืม อืม
เอาไป ชงกาแฟให้กินหน่อยเธอ ฮะน้องเนี่ยกาแฟให้กินด้วยกะ เนี่ยได้กะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยได้กะ
จ้า
เออเจ้าเต็มใจเนาะ เต็มใจครับพี่น้อง <laughs> กินกาแฟยามเช้าก่อนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ น้ำผึ้งหมดยังอ่ะ
น้ำผึ้งยัง
เฮ้ยใส่น้ำผึ้งสักหน่อยนะ ในเชีย รอน้ำร้อนก่อนนะพี่น้องทุกท่าน โอ้พี่น้องเรียบร้อยแล้ว กาแฟลำๆจากเช้าเหนือชาวเหนือ
เจ้าเหนือใบเจ้า
สาวเหนือเจ้าเหนือชาวเหนือกะ เนี่ยลำๆเนื้อน้องเด้อ แป๊บนั่งกินข้างนอกเดี๋ยวอากาศ <coughs> โน่นนั่งกินดูปลาดูอะไรโน่นข้างนอกกับวิว พี่น้องน้ำเยอะขึ้นมาหน่อยโชคดีแล้วฝนตกเมื่อวานได้น้ำได้เนื้อเลย แน่นเปรี้ย
<laughs> เลย เย่ก็โอเค ก็ยังพอ ให้ปลามีชีวิตชีวาขึ้น
นี่เธอลองหยิบกระถางมาอีกสักหน่อยดีว่าดอกไม้มาค่อยค่อยค้นให้ค่อยค้น ดอกไม้ชนิดนี้ถาม FC หน่อยว่าชื่ออะไร เจ้าถือมันสีงามๆมันนะ ถือยกแล้วค่อยจะเฮ็ดเป็นหน้าปกพร้อม <laughs>
<laughs> งานนี้
เฮ้ยจุดจุดจ้องจุดจุดจ้องทำอะไรต่อยไม่ต่อยต่อยไม่ต่อยตำไม่ตำ <laughs> อ่ะยกมายกมาเออ <laughs>
โอ้มีแต่กระถางใหญ่
นี่ผมไปถ่ายได้แต่ผมมาไปพี่น้อง <laughs> โอ้ยนี่สวยนี่ว่าจะทำเป็นหน้าปกนี่สวย นี่อันนี้คือ ดอกอะไร FC ทุกท่านนะท่านใดรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยลักษณะเป็นหัวเหมือนกับหอมนะครับใบจะแบนๆแล้วก็ ดอกจะเป็นสีชมพูนะครับ
ๆกำลังจะบานแล้ว เมื่อเช้ามันกำลังตุมๆอืม
เหรอ
ใช่
ไอดอกเนี้ย จะบานเกือบทั้งปีเนาะ
ไม่ สังเกตแล้ว ทุกทีเขาก็รดทุกวัน มันไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหม
พอโดนน้ำฝนน่ะมันรีบแตกหน่อเป็นตูมเป็นดอก
อ๋อเหรอ
พอโดนน้ำฝนมามันก็ขึ้นเป็นดอกนี้เลย
อ๋อ
เป็นทุกครั้งที่มีฝน
แสดงว่าเป็นดอกหน้าฝนเนาะ
อืม
เออ
ทุกครั้งที่มาโดนน้ำฝน
เออใช่ใช่ใช่ เพราะตอนก่อนที่เราลด2-3 วันก่อนยังแบบว่า ต้นหอเหี่ยวมีแต่หัวอยู่เลยเนาะ
มีแต่
พอเจอฝนปุ๊บแทงปั๊บเลย
มีแต่ใบมีแต่ใบมีแต่อันนี้มา
โอ
ด้อกไม่ออกพอโดนน้ำฝนหรือช่วงที่ว่ารู้ว่าจะมีฝนมันจะรีบแตกดอกออกขึ้นมา
อ่า โอ้เอาหนักไหมล่ะ หนักไหมล่ะไม่หนัก
มาก
<laughs> หนักกันถือ สวัสดีครับ ยามเช้า ลูกค้ามาแล้ว
มาห้าบ่ให้มาลดของห้าด้วยนะ ถ้าเอซีตะเกรเรียกก็ใกล้
สุดยอดแล้วพี่น้อง กาแฟยามเช้ากับบรรยากาศอันสดใสสดชื่นนะครับ
มันได้ป้อด้านละแต่ว่า ถ่ายคุย
ลูกค้าไปแล้วพี่น้อง เอาโอเค คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ